อาหารที่คนมีช่วงเวลาวัยทองควรจะกินมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูล การดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ อาการวัยทองเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราใกล้จะหมดประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็ลดลงต่ำลงนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหลายๆอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเก๋ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะ ว่าอาการเป็นยังไงจะแก้ไขยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาบอกว่าอาหารใดบ้างนะคะ ที่คนวัยทองควรจะกิน เพื่อลดอาการวูบวาบหรือลดอาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงวัยนี้ได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองเนี่ยอย่างที่รู้นะคะ เขาจะมีเอสโตรเจน แต่ว่าเป็นเอสโตรเจนที่เป็นธรรมชาตินะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนค่ะ จะไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสมดุลในฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะไปจับกับตัว receptor ของเอสโตรเจนนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการต่างๆที่เกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าควรจะเป็นถั่วเหลืองที่มีความปลอดภัยนะคะ เป็นถั่วเหลืองที่ไม่ใช่GMO นะคะ ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะ เป็นออร์แกนิกก็จะปลอดภัยกับร่างกายของเรามากที่สุดนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ควรจะทำกินเองนะคะ อาจจะทำเป็นน้ำเต้าหู้ ทานทุกวันก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือพวกธัญพืชต่างๆค่ะ พวกถั่วอัลมอนด์นะคะ ถั่ว วอลนัท เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วเฮเซลนัท ถั่วที่เป็นเปลือกแข็งต่างๆนะคะ เหล่านี้นะคะก็จะมีสารที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นไขมันดีด้วยนะคะ ก็จะช่วยปรับเรื่องสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเราได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีสารอาหารอื่นๆ ประโยชน์อื่นด้านอื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือแมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียมนะคะก็จะมีอยู่สูงในพวกงาดำนะคะ ผักใบเขียวเข้ม ไข่นมต่างๆ พวกนี้นะคะ แมกนีเซียมเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะ เวลาที่เรามีภาวะวัยทอง ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยลดลงจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยเปราะบางมากขึ้นนะคะ ทำให้แตกหักได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะบำรุงกระดูกไว้ค่ะ ต่อไปก็คือแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีค่ะ เราก็ควรจะทานแคลเซียมเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่ในพวกผักใบเขียวเข้มเหมือนกันนะคะ พวกคะน้า ใบกวางตุ้ง ใบตำลึง เป็นต้นนะคะ หรือว่าผักเคลอะไรแบบนี้นะคะ ที่มีใบสีเขียวเข้มๆค่ะ ก็จะมีแคลเซียมอยู่สูงค่ะ แล้วก็ในนมปลาตัวเล็กๆที่กินไปทั้งตัวแบบนี้นะคะ ก็จะมีสูงเช่นกัน แล้วก็อย่าลืมตากแดดเพื่อรับวิตามินดีด้วยนะคะ ก็จะทำให้กระดูกแข็งแรง ผิวแข็งแรง แต่ควรจะ ตากในช่วงเวลาที่แดดอ่อนนะคะ ช่วงเช้าก่อน 9 โมง หรือช่วงเย็นหลัง 5 โมงเย็นลงไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มไขมันดีค่ะ ไขมันเนี่ยมีผลต่อการทำงานของระบบฮอร์โมนของเรานะคะ ถ้าเรางดไปเลย เราไม่ได้ไขมันดีเลยนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ย มันทำงานไม่ปกตินะคะ มันก็จะยิ่งทำให้แปรปรวนมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนของเราก็เริ่มลดลงแล้วใช่ไหมคะ การทานไขมันดีก็จะทำให้การทำงานของฮอร์โมนเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ไขมันดีก็จะมีอยู่ในพวก ปลาทะเลน้ำลึกนะคะ อะโวคาโดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นทานเป็นวิตามินเสริมก็ได้ เช่นน้ำมันตับปลา น้ำมัน Evening Primrose อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เหล่านี้นะคะก็คืออาหารที่ควรจะทานในวัยทองค่ะ จะทำให้คุณนะคะ มีการปรับตัวนะคะ มีร่างกายที่พร้อมจะรับมือกับการ เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่เกิดอาการที่รุนแรงนะคะ จะให้ดีนะคะ ควรออกกำลังกายเบาๆควบคู่ไปอย่างสม่ำเสมอด้วย ก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์วัยทองนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็เม้นลงมาคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างดีนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความรู้นะคะ แล้วก็รู้ที่วิธีที่จัดการกับมันนะคะ เราก็จะผ่านมันไปได้อย่างดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ